คุณเชื่อไหมว่าถ้าวันหนึ่งการเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่อาจเหลือเวลาแค่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงถึง หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า นาที จีนกำลังทดสอบต้นแบบแมกเลฟที่วิ่งได้ถึง หกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้แม่เหล็กยกตัวแทนล้อ ทำให้ลดแรงเสียดทานและวิ่งได้เร็วกว่าเดิม ข้อดีที่เด่นชัดคือระยะเวลาเดินทาง ถ้าวางเส้นทางระหว่างปักกิ่งกับเซี่ยงไฮ้ เวลาเดินทางอาจจะลดเหลือประมาณ สอง ชั่วโมง ห้าสิบ นาทีถึง สาม ชั่วโมง เทียบกับเวลาเดิม สี่ถึงห้า ชั่วโมง ซึ่งหมายถึงการเชื่อมเมืองใหญ่อย่างแท้จริง และมีโอกาสชิงส่วนแบ่งระยะสั้นที่ปกติใช้เครื่องบิน แต่อุปสรรคที่สำคัญของวิศวกรต้องแก้ไขก็คือ ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Tunnel Boom การเกิดขึ้นความดันและเสียงดังเมื่อรถไฟความเร็วสูงพุ่งออกจากอุโมงค์จะรุนแรงมากขึ้นเมื่อรถไฟความเร็วเพิ่มขึ้นทำให้ทั้งปัญหาเสียง สิ่งแวดล้อม และความปลอดภัย ล่าสุดทีมนักวิจัยจีน ทดลองใช้บัฟเฟอร์พรุนยาวกว่า หนึ่งร้อย เมตร ที่ปากอุโมงค์อุโมงค์เพื่อให้ลมหนีออก ลดแรงดัน ผลของการทดสอบระบุว่าลดคลื่นช็อคได้มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในสภาพทดสอบบางชุด เพิ่มความเป็นไปได้ในเชิงพาณิชย์ เทคโนโลยีเริ่มพร้อม มีต้นแบบ มีไอเดีย แก้ปัญหาทางวิศวกรรมสำคัญ แต่การจะทำเป็นเชิงพาณิชย์ยังต้องผ่านการทดสอบความปลอดภัย การลงทุน โครงสร้างพื้นฐานมหาศาล การจัดการพลังงาน ระบบบำรุงรักษา ถ้าผ่านได้ทั้งหมด โลกของการเดินทางระยะกลาง อาจเปลี่ยนรูปแบบไปตลอดกาล แล้วคุณล่ะ คิดว่าแมกเลฟจะเร็วพอให้ลืมเครื่องบินภายในประเทศไหม